กะสวัสดีเนาะครับพี่น้อง พอผมเนาะครับซ่อมไปโจมไปเนาะครับ มื้อนี้ ลมดีเนาะครับพี่น้อง ไอ้ พาพี่น้องมาปล่อยบาวเนาะครับ พูนครับเจ้าของบาวเพิ่น ผมใจน้องเพิ่นเป็น คนแลนเนาะครับเนาะ พวกครับพี่น้องโอ้ยลมครับ คันบ่ให้น้องเพิ่นแลนก็สิมัดสัตว์เลยบ่จักเนาะครับเนาะ เบิ่งสิสู้ลมแห้งตัวนี้ได้บ่จะปีกหักหรือจะจังไดเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้อู้ลมแห้งครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีเสียงฝ่าห้องนำเด้อครับเสียงฝ่าห้องนำเนาะ จักแม่นลมหนาวหรือแม่นลมฝนแต่ว่ามันอวยถือทางอยู่เนาะพี่น้องแต่มันก็มี เสียงฝ่าห้องนำเนาะครับ ลมดีแห้งครับ พุ่นเนาะครับ เจ้าของเบาพุ่นเนาะครับเนาะ ให้น้องน้อยๆครับเรียนเพราะว่ามันเป็นเบาของเพิ่นเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็คงสิบ่ได้เรียนแห้งหรอกครับ ไปอีกไปอีกไล่เสือกไปอีกเออพูดไปกระแทกบุญกัน อันนี้ไว้เลย กันไล่ กันไล่เสือกได้ก็ไล่เลยเด้อ เดี๋ยวสภาพตัวบานเนาะ ดวงเก่าครับธนูบ่มีคือเก่าครับพี่น้องเหล็กทวงเอาคือเก่า สูตรเก่าเนาะครับ ถอดหางเนาะครับ สองห้องถอดหาง ดวงเก่าเนาะครับ ไปอีกครับไปอีก เขาก็เกี่ยวไก่เริ่มที่เบิดแล้วเนาะครับเนาะ ไปอีกครับ ไล่บีจักหน่อย เอ้าล่มแล้วครับ <laughs> ของขา เลียนจักหน่อยก็ได้กัน เอาเอาเอาเนี่ยไปเลียน เลียนเลียน โอ้ครับไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ หยุดหยุดหยุดให้มันขึ้นก่อน หยุดมันลอยขึ้นก่อนเล่นขึ้นเล่นขึ้น โอ้โอ้ เข้าต้นไม้แล้ว ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา <laughs> พูดครับเกือบใส่ต้นไม้ครับไปน้ำลมไปจ้ะครับ โอ้ยเอาลองครับลองถ่ายมั้ง ถ่ายเบิ่ง ปล่อยอยากใส่ เดี๋ยวสิใส่ต้นไม้เห็นบ่ใครเห็นบ่
เห็น
เสียงเอียง ลมมันแห้ง โอ้นะครับพี่น้องโอ้หัวเนี่ยเห็นบ่เนาะครับสั้นเลยครับนี่ โอ้ครับ ขืนคือเก่าเนาะครับพี่น้องแต่ว่า มีอาการอยู่หน่อยนึงเนาะ เบาบ่เบาบ่ได้เลียนดนเนาะก็มีอาการ อยากเอียงแหน่อยู่เลยนี่ เอียงไปน้ำลม มีอาการหนักหัวเลยครับแบบนี้น้อง บางหนึ่งมันอยู่จังซี่ มือกล่องก็ได้ครับพี่น้องโอ้ โอ้ยถือว่าลมแห้งเลย เห็นดวงมันวะ
เห็น
ขึ้นดีเขา พานึกเอาครับ สูลมแห้งได้เลยครับ ปีนี้สูบเลยครับนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ สั่นได้ครับพี่น้องนี่ ก็จะเลยหัวแล้วครับนี่ กระยับออกมาจังสีติด เออก็จะไปแงนอีหยังทางอย่างแงน
โอ้ย
คุณครับแงนจนคอสิหักครับบัดมือกล่องผมครับ แต่ว่าคู่มือนี่เขามาเรียนสายเบามันจะดีกว่าเนาะครับพี่น้อง สายเบาดีกว่าสายสายหนักสมัยก่อนเนาะ เบาสายหนักสมัยก่อน จะสนหนาเนาะ ปีกนี่แข็งเลยครับเบาสมัยก่อนนะดึงนี่ว่ามือสีขาดครับ เบาแบบเพิ่นเฮ็ดยุคแรกๆเนาะครับพี่น้อง เบาสนหนาเนาะครับโผงลมใหญ่เนาะ ดันสนูเนาะครับ เสือกซ้ำนี่เอาบุยุเลยเลยครับขนาดดวงหน่อยนี่ขาดแท้ครับคันคันบ่แม่นสายเบาเนาะ แต่คู่มือนี่หันมาเล่นสายเบาเนาะครับพี่น้อง สายเบานี่แล่นง่ายครับ แล่นง่ายแล้วก็สั้นเนาะครับพี่น้อง โอ้ถือว่าขึ้นดีคือเก่าครับ ดวงนี้เนาะว่าให้มันเฮ็ดเล่นๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ขึ้นดีคือเก่า ลมแห้งเลยครับนะ มันบ่ได้เอียงนะครับมันไอ มันลมแห้งครับ เห็นดวงอยู่ อืม
ขวา
ปล่อยเสือครับพี่น้อง ไล่กันอีก นะครับ โอ้ยลมจังไดจังแห้งแบบนี้ เห็นอยู่บ่เห็นดวงมัน
อืม
ปล่อยเสือกขึ้นจังหน่อย หนวดปีกหนวด ลงแห้งในลม โอ้ยผมลม
ปวดมือ
ว่ามันจังสีก็เห็นมั้ง บ่ต้องไล่หลายก็อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าลมดีแฮงครับมื้อนี้ โอ้ครับพี่น้องสั่นแล้ว ถือว่าขึ้นดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็ติมัดเสือกไว้บ่ยาวเนาะครับพี่น้องลมมันดีเนาะครับ ผ่านครับพี่น้อง นี่ก็ แดดร้อนเนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ กะที่ฝากพี่น้องไว้แค่ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้อง เรอันมากกะกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้อง ฝากติดตามไว้แน่เนาะครับ กะสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ มากับ ลูกน้องสองตัวครับ